วันนี้นะคะเราจะไปนอนกันที่บาบ้าบีชคลับนะคะ But the room is so big ขอมามีนอนด้วย แม่กับลูกแย่งห้องนอนกันตอนนี้
อย่าลืมกด subscribe and share ด้วยนะ
ไม่ใช่ ชิลินต้องมองกล้องทุกคนมองกล้อง
เด็กๆ คะ วุ่นวายนะคะทริปนี้ เราจะไปไหนกันคะ
ไปภูเก็ต
เออวันนี้เด็กดีไม่มาวันนี้มีใครมาบ้างครับ
ไม่มีใครมาเลยวันนี้มีแต่ชิโน่กับหม่ามี
ฮะ ชิโน่กับมามี แล้วนี่ใครอ่ะ ทริปนี้มีใครบ้างคะชิลลี่
ชิโน่ชิต้าชิลีชิลินมามีแดด มามีแล้วก็คุณยายแล้วก็ ลอมเลน
รอมเลน
แล้วก็พี่หมก
อันนี้น้องรอมใช่ไหมคะ นาพีททริปนี้ชิลลี่จะพาคุณยายไปเที่ยวใช่ไหมคะ คุณยายจะไปเที่ยวภูเก็ตนะคะ
วันนี้เราจะไปไหนต่อครับ
เรากำลังจะไปภูเก็ตนะคะเดี๋ยวกันแป๊บนึงนะโน่ถ้าโน่จะถ่ายแม่แม่ขอทาลิปก่อน แป๊บนึง โอเคพร้อม อย่างนี้แล้วเดี๋ยวชิโน่ก็ปาดมาที่มามีโอเคพร้อม ชิโน่ นี่ชิโน่เป็นคนถ่ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้จะไปไหนครับตอนนี้
เราจะไปภูเก็ตครับแต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะไปหาอะไรกินนิดหน่อยก่อนที่จะไปขึ้นเครื่องนะคะ เด็กๆเห็นมัมมี่ไหม
มาพี่เล็ก
เห็นมัมมี่ขายสปาครีมไหมต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่มาสนามบินอยู่นะคะ
มาก เห็น
เอาใหม่เอาใหม่แม่ถ่ายเองดีกว่าแม่ว่ามันน่าจะไม่โอเคมามีอยู่ตรงนี้ต้อนรับนะคะแขกบ้านแขกเมืองที่มาสนามบินเชียงใหม่นะคะใครมาก็จะเจอมามีใช่ไหม ชิโน่ชิโน่เจอมามีใช่ไหม
ใช่
ฝาแฝดมามีเนาะ <laughs> ป่า let's go เรากำลังจะถึงภูเก็ตแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะภูเก็ต วันนี้นะคะเราจะไปนอนกันที่บาบ้าบีชคลับนะคะ เป็นโซนเปิดใหม่ของโรงแรมศรีพันวานะคะ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงที่นี่ยังไม่เคยมาพักเลย มีรถมารับด้วยบริการดีมากไปเด็กๆขึ้นรถ ถึงแล้วนะคะ นี่บาบ้าบีชคลับโอ้โห ใหญ่อลังการมากๆเลย ห้องกินข้าวเนาะโต๊ะกินข้าว เหมาะสำหรับแบบว่า ครอบครัวใหญ่ๆแบบเราเนี่ยแหละเนาะ โอ้โห น่าอยู่มากๆเลยนะคะ เป็นวิลล่าแบบนี้มีห้าห้องนอนนะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันทุกห้องเลยดีกว่า ติดทะเลเลยทะเลอยู่นี่
ตรงนี้จะเป็นจะเป็นชิงช้าที่ที่คนมาเขาจะชอบมาถ่ายรูปตอนเขา
อ๋อ ตอน sunset อย่างนั้นตอนเย็นก็คือไปถ่ายรูปที่ชิงช้าตรงนั้นเป็น signature ของที่นี่ มันมีชิงช้าเดียวหรือว่ามีหลายชิงช้าคะ
มีตัวเดียวค่ะ
มีตัวเดียวซึ่งอยู่หน้าบ้านเราพอดีเลยนะคะ
ซึ่งอยู่หน้าบ้านเลย
ห้าโมงหกโมงเย็นเราเดินไป ชมพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ถ่ายรูปกับ signature นะคะ แล้วเด็กๆสามารถเล่นทรายได้เต็มที่เลยนะคะลูก ตอนนี้เราไปเลือกห้องกันก่อนว่าใครจะนอนห้องไหน โอเค ว้าว โอ้โห ห้องผู้ชายเลยเหรอ โอ้ยห้องกว้างจังเลยอ่ะ โอ้โห นี่เตียงผู้ชายเหรอ ที่นี่สบายจังเลย คุณยายจองห้องนี้ใช่ไหม ยายนอนนี่แล้วกันเนาะ เพราะว่าห้องนั้นวุ่นวายให้เด็กๆนอน ชิลลี่นอนกับคุณยายไง คุณยายนอนกับชิลลี่ไง ก็เดี๋ยวมามีกับเด็กๆนอนห้องนี้ใครอยากนอนกับมามีก็ได้ จะนอนกันเองเหรอ But the room is so big แล้วนอนสองคน ขอมามีนอนด้วย แม่กับลูกแย่งห้องนอนกันตอนนี้
พี่เชียงด้วย พี่เชียงใหม่พี่เชียงใหม่
ไปกันค่ะ เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินยามเย็นกันนะคะ ที่ทะเล เขาบอกว่า signature คือชิงช้า อันนั้นเดี๋ยวเราไปนั่งชิงช้ากันนะลูกนะ
ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
sun กำลังจะ setting แล้วเด็กๆ โอ้โห บรรยากาศแบบว่าดีมากๆเลย โรแมนติกมากนะคะ แล้วก็หาดสวยมาก หาดกว้างนะ แล้วก็แบบสวยจริงๆเลยค่ะ
อาหารเช้านะคะ กว่าจะได้กินนะคะ
นี่กำลังแต่งใส่ผมให้ให้ไข่ดาวอยู่ ใส่แล้วแย่ขึ้นหรือเปล่า อ่าวันนี้นะคะที่บาบาเนสเนาะก็ได้จัดกิจกรรมให้เด็กๆนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะพี่แหม่ม
เป็น smoothie bowl ค่ะ
smoothie bowl เด็กๆเคยทานไหม เคยทำไหม
ไม่
วันนี้จะได้มาทำ smoothie bowl เองด้วย เย่วันนี้วิธีการทำเราต้องทำยังไงบ้างคะพี่แหม่ม
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกับตัวแรกเลยนะคะ เป็นอาซาอิ bowl
อันนี้คือสูตรสูตรสูตรสมูทตี้ที่อร่อยเลย
ไว้เป็นสูตรมีอยู่แล้ว ใช่ที่อร่อยแล้ว
ของอาซาอิก็คือจะมีมะม่วง มีบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่
มีส้ม
แล้วก็มีส้ม
และอันนี้ก็คือผงอาซาอิและอันนี้ก็
อันนี้เป็นผงอา ซาอิอันนี้เป็น almond milk นะ
คือ almond milk เดี๋ยวมามิจะลองชิมนะคะ
คะ
นี่ฝีมือใคร
ชิโน่ชอบชิม
อาชิโน่ชิมก่อนอ่ะโดนคนแซงแย่งมาชิมอีกแล้ว อร่อยไหมครับฝีมือตัวเอง
อืม
ดีไหม
อร่อย
อร่อย
มา ให้จบ
ป้อนมามิหน่อยขอชิมหน่อยฝีมือชิโน่ เอาเอาคำใหญ่ๆเอากล้วยด้วย ใหญ่แบบพอประมาณนะ ไม่ใช่ใหญ่เกิน โอ้โหใหญ่มากเกินไปครับลูกเอาออกครึ่งหนึ่ง อ่ะอ่ะ ตกกันได้ อร่อย นี่ลินชิมไหม
มาม่าเสร็จแล้ว
โอเคชิลลี่เสร็จแล้วอาชิลลี่ชิมของตัวเองหน่อย อร่อยไหมคะ ฝีมือหนูดีไหมคะ เย็นๆไหมคะ มาน้องต้ามาแต่งหน้าตรงนี้มา อืม อร่อย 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 ของเฮนรี่อร่อย มามีชอบเปรี้ยวๆ อืม อืมเค็มของเฮนรี่อร่อย ว้าว นี่นะคะ ผลงานของพวกเรา สามชาม เด็กทำเสร็จแล้วก็ แม่ต้องกินหมดเลยใช่ไหม พอลูกก็กินไปนิดนึงแล้วก็วิ่งไปแล้ว อ่ะอ่ะปากค่ะ มะม่วง กับกล้วยอร่อยอ้ำ อืม อร่อย ขึ้นไปที่สวิงเลย โอ้โห โอ้โห ชิลลี่ท่าหนูแบบ จิมนาสติกมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว แต่ว่าวันนี้นอกจากบรรยากาศดีๆนะ ตอนนี้ฝนเริ่มกำลังจะมาแล้วนะคะ เด็กๆลูกๆก็เล่นทะเลไม่ยอมขึ้นมาเลย
เดี๋ยวที่นรินตกนะจับผ้าตก
<laughs> ชิลินยังว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหม
ฮัลโหล
ชิลินต้องให้หมามีกอดด้วย
ชิลี่ด้วยชิลี่ยังว่ายน้ำไม่เป็น
ชิลลี่ก็ยังไม่เป็นเหรอ
เยอะ
นี่ยามเย็นวันนี้นะคะ เราก็เตรียมตัวขึ้นเครื่องกลับเชียงใหม่กันแล้วพระอาทิตย์กำลังตกดินนะชิลินกำลังชมวิวชอบภูเก็ตไหมคะ ชอบไหมคะ จบทริปนี้แล้วนะคะภูเก็ตนะบาบ้าบีชคลับไว้มากันใหม่นะคะ
ที่
สนุกมากมายเลยเด็กๆ happy โอเค บ๊ายบาย จับปูเก่งว้าชิลลี่ก็เก่ง จับปูเก่งกว่าแม่อีก ตัวใหญ่มากเลยอ่ะอาต้าโชว์กล้องหน่อย อาปล่อยปูกลับบ้าน ว้าว อาปล่อยให้เขาเดินลงเลย
ปล่อยแซงโอ้ยพี่เจอหอยอันให้ญ่แล้ว
โอ โอ้ชิลินได้หอยด้วย
โอ้ ยชินนะ บายบาย